ตอนนี้ทานลองที่หูหมี ตัวอะไรคะ
หันสบตาผู้คนด้วย
คงสบตาทุกคนด้วยนะคะ อันนี้ตัวอะไรคะเนี่ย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 ตัวอะไรคะ
ตัวอะไรคะ
ตัวบล็อกเกอร์ค่ะ
ช้างค่ะ
เฮ้ย
ช้างค่ะ
ช้างค่ะ
อันนี้ตัวอะไรคะ
ตัวอะไรคะ
วาง วางแรนเบียร์ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ตัวอะไรนะกระต่ายค่ะ
ตัวนี้ตัวอะไรคะ
ตัวนี้ตัวหมีตัวตัว ตัวลิง
ค่ะ
ระหว่างขอบคุณค่ะนะคะ อันนี้ตัวช้างนี่ตัวแรงแรนเดียร์นี่ตัวหมี
เอาอ่านนิทานสิคะคุณ
นี่ คุณครูจะให้อ่านนิทาน ให้พายเรือฝึกพายเรือที่จะไป ทางนี้นะ
ค่ะ
รู้คุณครูยังคะ นี่ก่อนจะ
ครูสดขึ้นกัน
ก่อนใครเดินตรงถนนตรงนี้ จะพาไปหาหมอให้คุณ